สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นกมีดหมอได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีสามเล่มนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ เล่มแรกนะคะ ก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะคะ นะคะ เล่มนี้ด้ามไม้ฝักไม้ มีความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่ อยู่ที่แปดนิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้แปดนิ้วครึ่งนะคะ เก่าเก็บมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ ทุกท่าน เก่าเก็บมากๆเลย วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันนะคะ ปอกนี้ก็จะแห้งแกร่งเลยนะคะ เพราะความเก่าของไม้ จะเป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่าน มีดเล่มนี้เป็นลายน่องสิง ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ได้มาแบบไหนให้ทุกท่านชมแบบนั้นเลยนะคะ นะคะ ร่องลึกกระดูกงูก็ชัดเจนนะคะ ก็เป็นลายกระหนกดอกไม้นะคะ ตรงนี้นะคะ มีความเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน มีด เล่มนี้ เดี๋ยวเรามาดูความยาวของใบมีดนะคะ ใบมีดจะอยู่ประมาณที่สี่นิ้วนะคะ ทุกท่าน ความยาวของใบอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ นะคะ ทุกท่าน ความยาวอยู่ที่สี่นิ้ว ถ้าด้ามรวมฝักก็อยู่ที่แปดนิ้วครึ่งนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ นี่นะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมเล่มต่อไปนะคะ เล่มต่อไปก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันนะคะ อันนี้ยิ่งได้มาแบบสภาพแบบนี้ก็ให้ทุกท่านชมแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ขัดได้อะไรเลย ด้ามไม้ฝักไม้ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ อยู่ที่ อยู่ที่แปด โอ้ เก้านิ้วนะคะ เก้านิ้วเล่มนี้ ขาดนิดนึงอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ เกือบจะเก้านิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรัดด้วยหวายนะคะ จะเป็นไม้เก่ามากๆเลยนะคะ ทุกท่านชุดนี้ มีความ เก่าเก็บอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นใบโพเต็มใบนะคะทุกท่าน ครั่งมวลสารแห้งแกร่งเลยนะคะ แน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่ก็ล่องเลือดลึกนะคะ กระดูกงูชัดเจนนะคะ มีดเล่มนี้ ท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับ ชมความยาวของใบมีดกันนะคะ ความยาวของใบมีด เฉพาะใบนะคะห้านิ้วนะคะ ความยาวอยู่ที่ห้านิ้ว ถ้าด้ามรวมฝักก็เกือบจะเก้านิ้วนะคะ ขาดนิดนึง นี่นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ มีความเก่ามากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ใครชอบสะสมวัตถุโบราณ ของหลวงพ่อเดิม วัตถุมงคลนะคะ เพื่อจะเอาติดตัวไปไหนมาไหน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ มีหลวงพ่อเดิมปกป้องคุ้มครองทุกเส้นทางนะคะ เรามารับชมเล่มที่สามนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้ อันนี้มีความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่ อยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ทุกท่าน มีความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ ตรงนี้ก็จะรัดด้วย ทองเหลืองนะคะ นี่จะเป็นทองเหลือง นี่ก็เก่าเก็บมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ชุดนี้สามเล่มนี้เก่าเก็บมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่ก็จะเป็นลายกระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่าน เป็นลายโบราณนะคะ ลายกระหนกดอกไม้ มีความสวยงามนะคะ ทุกท่านลายโบราณโบราณนะคะ นะคะ ใบมีดมีความยาวอยู่ที่ อยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ มีความยาวเฉพาะใบอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ นะคะ ทุกท่าน มีความสวยงามเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ โทรมาทักทายคุยกัน ได้ค่ะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มานะคะ นะคะ ทุกท่าน ใบมีดหนาๆนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ สุดท้ายนี้ก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกันกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นกมีดหมอนะคะ สวัสดีค่ะ